มาอีกแล้ว เจอเนื้อย่างอีกแล้ว ไก่ย่างสามช่าอีกแล้ววันนี้ ใครผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนกันได้นะครับ อุดหนุนกันได้นะครับ สวัสดีครับ อันนั้นอะไรเบิร์ด
เรานมหมูกินไหมกินตับไหม
เอา
หมูครับผม
มาบอบอ
ชิ้นละสิบบาทครับผม
กินบ่ได้ตับ
บอ
นี่ก็จะเป็น
ไอ้นี่อะไร
เรานมอันนี้เป็นราวนมหมูครับผม
ไหนนม
ต้องเปิดดูครับผม
ใช่ นมมีน้ำไหมเนี่ย
ไม่มีครับผม
เอาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วให้แกหั่นให้ชิ้นเล็กๆ
ได้ครับผม
เพราะว่าเวลาเราขับรถไปด้วยกินไปด้วยมัน
ได้จะได้สะดวกครับผม
อารมณ์มันจะได้ <laughs> โอ้ นี่ครับ อันนั้นร้านเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ครับผมไม่ใช่
อ๋อ นึกว่าแต่ร้านเดียวกัน
อันนั้นก๊อปปี้โชว์ครับผม
ก๊อปปี้โชว์อันนี้เอ่อ สามช่าใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่แวะไม่ว่ารั่นมาเดี๋ยวรำให้ดูครับผม
ไม่แวะไม่ว่าใช่ไหม
ได้ครับผม ข้าวเหนียวไหมพี่ชายกระสอบสิบบาทครับผม
กระสอบ กระสอบใหญ่ไหม
ใหญ่พี่ชาย แต่ขึ้นรถมีน้ำหนักเกินนะครับผม
อ๋อ ขึ้นรถมีน้ำหนักเกินเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
โอ้โหผมจะผ่านตาช่างได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเอาสองกระสอบ
ได้
เฮ้ย ไม่ได้ดิ เกินอีก งั้นก็ไม่ต้องเอาข้าว เอาแต่นี่ก่อนใช่ไหม กลัวน้ำหนักเกินไง <laughs> อันนี้คือหยอกครับ เราอย่าไปซีเรียส ก็ เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้ครับ ไม่ซื้อ พี่ชายก็บอกว่าไม่ว่าอะไรครับ ขอให้มาสกิดสามช่าสักหนึ่งผลงานเพลงก็พอ เดี๋ยวจะลำให้ฟัง อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วขอโทษนะครับ
นี้เปิดมาได้ ห้าปีครับผม
ห้าปีแล้ว
ได้ครับ
อ๋อ ผมอยากทราบว่า ความเป็นมาเป็นไปของ ไก่ย่างสามช่านี่คือยังไง
อ๋อ ก็คือว่า
คือคือ คือบางคนเขายังไม่รู้ที่มาที่ไปของไก่ย่างสามช่าไง
อ๋อของไก่ย่างหมอลำใช่ไหมครับผม
ใช่ไก่ย่างหมอลำมัน
มา
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ขึ้นมาได้ยังไง
ชื่อมันขึ้นมาได้อะไรยังไง
อันนี้ชื่อต้องเป็นไอ้ ท่านรองประธานนกกลุ่มสายลั่นปากช่องครับเป็นคนตั้งให้
อ๋อ
แล้วก็ส่วนการลำหรือว่าการทักทาย บนท้องถนนก็คือว่าพี่ๆเขาทักทายขับผ่านมาเป็นลูกค้าประจำอย่างเงี้ยครับ
เออ เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบบาทครับผม
พอไหมนะอิ่มไหม อิ่มอยู่
ครับผมก็คือ พี่เขาผ่านมาเขาก็บีบแรกๆเขาก็บีบปีนปีนธรรมดาผมก็โบกมือบ๊ายบายให้ธรรมดาครับผม
เออ เออ
แต่ช่วงหลังๆมา แกเริ่มมีจังหวะผมก็เห็นเอ้ามันก็เป็นจังหวะนี่ก็สนุกเหมือนกันนี่หว่า
เออ เออ
แล้วพักผมก็ยกมือแล้วผมก็เริ่มรำเลยทีนี้
เออเริ่มลำอันนี้คือที่มา
ใช่ครับอันนี้คือที่มาเลยครับผม
ตั้งแต่แรกแต่ตอนแรกคือยังไม่มีสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่ มีครับมี
มีแล้ว
มีแล้วครับผมสามปีที่แล้วมีแล้ว
อ๋อ
ก็จะมี มีที่ที่อยู่ด้านด้านหลัง
ไหนคือคนเริ่มต้นเลย
นี่ครับผมมันจะอยู่ด้านหลังมันจะเขียนว่ารวมพลคนรถบรรทุก
อ๋อคือคืออยู่ด้านหลังหมดแล้ว
ใช่ครับอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นนนไทยทีมครับผม
นนนนไทยทีม
ที่ที่มาตัวแรกที่ยังไม่มีคำว่าห้าม
ครับใช่
ตอนนี้มีคำว่าห้ามขายออกมานี่ตัวใหม่อันนู้นตัวเป็นตัวแรก
อ๋อนี่ห้ามขายใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
ตัวนั้นจะจะเป็นตัวแรกๆของนนไทยทีมที่ทำ
นี่ อันนี้เป็นของกู้ภัย
ใช่ครับผม
ของกู้ภัยตัวนี้ ตัวนี้ก็ของพิตะพระรามสอง
แล้วก็จะมี ใช่
ของ โอ้ รถบรรทุกอ่านี่ อันนี้คนไม่ค่อยดังนะครับ
<laughs> ไม่ค่อยดังตอนนี้เปลี่ยนไปขับรถไก่นะครับ
<laughs> รถรถรถหมูไม่ใช่เหรอรถ
<laughs> รถไก่ครับ
รถไก่เหรอพี่วิทย์ไปขับรถไก่แล้วแต่ก่อนขับรถพี่หนึ่งนะครับขับรถพี่หนึ่ง
ใช่ครับ รถไก่แต่ก่อน ใช่ครับผม
ใครรู้ในวงการนะครับก็มี ยักษ์เขียว นี่ก็คือที่มา ของ นี่เห็นไหม เห็นไหม คือได้ยินไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชาย
คือถ้าถ้า เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาคือเขาเคาะปุ๊บจะรู้ทันที
ใช่ครับจะรู้ทันที
สมมติอยู่ข้างหลังเอาสมมติ
อยู่ด้านหลังก็เดินเดินออกมาครับผม
ก็เดินออกมายกมือก็ยังดี
ใช่ครับผมให้รู้ว่าเรายังอยู่
อันนี้คือ โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ของแท้ยังอยู่ครับผม
อ
ขอืงแท้มันต้องลั่นนะผมถ้าของเทียมจะวิ่งผ่านแบบ
ม อ๋อถ้าของเทียมจะวิ่งผ่านเฉยๆ
ใช่ครับผมบางครั้ง
อันนี้
บางครั้งก็เต็มหน้ารถเหมือนกันนะครับผมยกมือบายบายลำก็แล้วก็ยังเงียบผ่านมา แต่เราก็ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนคนขับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เราก็ไม่ว่ากัน
อ๋อนี่คือที่มาที่ไปของ เอ่อ
ไก่ย่างสามช่า
ขอโทษครับพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อต้นครับผม
ชื่อพี่ต้นนะครับพี่ต้นไก่ย่างสามช่านะครับ หรือว่าไก่ย่างหมอลำก็ได้
ได้ได้เหมือนกันครับผม
นะครับ เอ่อได้การต้อนรับจากใน TikTok ใน YouTube
ใช่
ในเอ่อ Facebook
เฟซบุ๊กแล้วก็เป็นกลุ่มพี่ๆสมาชิก
เป็นกลุ่มพี่ๆนะครับ
ใช่
ก็ เอ่อรายได้ก็ อาจจะมาดีกว่าเดิมนิดนึง
เหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเราอาศัยแค่เราไม่ได้เพิ่มของครับ
อ๋อเหมือนเดิมก็
เราใส่ขายของหมดวันต่อวัน
อ๋อวันต่อวันใช่ใช่ครับ
ก็คือหมดก็คือหมดหมดก็คือกลับบ้าน
ไอ้นี้คือดีนะ
ใช่ครับผมเช้ามาเราก็จะเริ่มใหม่เราก็จะมาหลอมเหมือนกันว่าว่าเราเลยจะเริ่มใหม่ทุกวัน
ใช่ ใช่เริ่มใหม่
เราทำอย่างนี้มาห้าปีจนจนลูกค้าเขามั่นใจแล้วก็ยอมรับแล้วว่าเราขายของมีคุณภาพใช่ครับผมไม่มีของเก่า
มีแต่ของใหม่ ใช่
ใช่ถึงถึงมีเก่ามีเก่าเราก็เลี้ยงมีเป็ดแล้วก็มีไก่แล้วก็มีสุนัข
อ๋อคือเราจะไม่เอามาขายต่อ
ไอ้อันนั้น ใช่ครับเราจะไม่เอาเอามาขายต่อเราก็คือเป็นอาหารของมันในมื้อเย็น
อ๋อ อืม
ใช่ครับผมมันมันจะหมุนเป็นหมุนเป็นวงล้อหมุนหมุนหมุน
ใคร เอฟ ซี ที่วิ่ง อ่าเส้น ลำตะคองนะครับ เราไม่ต้องขึ้นสะพานนี้นะ เราแอบซ้ายมาเลย แต่ถ้าขึ้นสะพาน มันก็จะเตลิดนู่นอยู่นู่นพี่ไม่ได้บีบสามช่าถ่าย TikTok ลงหรอก อันนี้คือบอกเลยผมก็นี่รอบสอง
ได้
ครั้งแรกก็ถ่ายลง YouTube ไปเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่าพี่ไปเปิดดูของของพี่หรือเปล่า
ดูครับผมมีมีน้องชายผมติดตามพี่อยู่
อ้าว
ใช่เขาบอกว่าอุ้ย
เอาผมชื่ออะไรเอา
พี่เอี่ยว
โอ้สุดยอดครับขอบคุณคร
ใช่ เขาติดตามพี่อัยู่แล้วเขาบอกว่าพี่เนี่ยคนดังเขามาถ่ายพี่ลง
บ
YouTube ด้วยผมว่าเอ้ยใคร
ดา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 
บอกเนี่ยช่างเอี่ยว เนี่ยช่างเอี่ยวช่างเอี่ยว ใช่เขาทำรถเขาทำรถแล้วเขาก็โมแตด้วย ใช่แล้วเขาก็ทำไอเอาเข้าไปดูก็มีการเกี่ยวกับกู้ภัยกู้ชีพด้วยมีกลุ่มวสี่ด้วย
ใช่ครับ เรื่องทำบุญทำอะไร
ใช่ครับผมผมก็ไปดู
เอ่อบ้านตรงไหนที่เขาเดือดร้อนเนาะเราก็ไปช่วยเขา
ใช่ครับ ใช่อย่างล่าสุดอย่างทางร้านเราก็ได้ช่วยได้เหลือน้ำท่วม ใช่ครับล่าสุดก็พี่ๆเขามาเราก็เข้าไปดูในกลุ่มใช่ครับก็บริจาค
บริจาค ใช่ถึงถึงเราไม่ได้ไปตัวเราไม่ได้ไปแต่เราก็
ใช่ครับ เราก็
ส่งน้ำจิตน้ำใจไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับก็ทุกคนก็มีภาระกันทุกคนครับ
ส่ง ใช่ ใช่ครับผม
อยู่ที่ว่างหรือไม่ว่างผมก็นี่แหละดู อยู่แต่กับรถอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไปไหนอันนี้ก็ หิวข้าวแล้วนี่จะเที่ยงแล้วข้าวเช้าก็เลย เลยจ้องมานี่เลย
มากครับผม
คือออกจากสระบุรีแต่เช้าเจ็ดโมง จ้องมานี่เลย
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
เพื่อที่จะมากินเนี่ยแหละไก่ย่างสามช่า
ขอบคุณมากครับผม
อร่อยครับอร่อย โอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนครับพี่ต้นครับ
ได้พี่ชายขอบคุณมากครับผมนะครับปลอดภัยครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวก่อนออกเราต้องลำนะฮะลำ ก่อนออก ก่อนออกเราต้องลำ เราต้องใส่ขากล้องก่อน เอาสักหนึ่งผลงานเพลงใช่ไหม ไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับพี่ ชื่อพี่ต้นนะครับก็ได้ทราบประวัติ ได้รู้ว่า ที่มาที่ไปของไก่ย่างสามช่านะครับ นะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็ มาช่วยอุดหนุน นะครับสายรถบรรทุกเรานะครับหรือว่ารถกระบะรถอะไรก็ได้อะ ออกมาแถวๆจากสระบุรีหรือว่าสีคงสีเอ้ยไม่ใช่ ไอฝั่งทางสระบุรีนะครับก็ สามารถ แวะทักทายพี่ต้นได้นะครับแวะทักทายพี่ต้นได้มาอุดหนุน สิบบาทยี่สิบบาทก็ยังดีนะครับ ผมซื้อเมื่อกี้ก็ หมด
หกสิบบาท
หกสิบบาทเองครับ นมหมู อะไรนะสามชิ้นน่ะ เออ แล้วก็มี อุ้ย
ตับ
แล้วก็มีตับดูเนี่ย เนี่ย ปกตินี่ถ้าขายตามตลาดทั่วไปก็ร้อยหนึ่งแล้วนะเนี่ย มันอย่างสวยเลยแล้วก็มีข้าวเหนียวอีกสองอ่ะเออ ถือว่าถูกนะครับ ถูกอิ่มด้วย คือขายแบบราคากันเองมากเลยครับ ก็ฝากร้านพี่ต้นไว้ด้วยแล้วกัน นะครับ ไก่ย่างสามช่ามาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ถ้ามาก็บอกว่าเออมาจากช่อง เอฟ ซี ช่างเอียวนะครับ อะไรประมาณนี้เออพี่ต้นแกก็รู้จักผมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะเอาสติกเกอร์มาให้พี่ต้นนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเดินทางกันต่อนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ